ทีแรกมันจะเป็นอุดมการณ์มันก็เหมือนพวกล้มล้าง
อืม อืม อืม
เมื่อก่อนการปกครองอ่ะมันก็มาที่แรกอุดมการณ์เพื่อประเทศแต่พออยู่ๆไปอ่ะอำนาจเงินทองอะไรต่างๆมันก็ทำให้เปลี่ยนวันนี้เราจะมาคุยกันแบบเรื่องการเมือง
อืม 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 เอาอย่างนั้นเลยนะ
ที่แรกจะจั่วหัวว่านรกของนักการเมืองก็ไม่ได้
เออ วันนี้โลกวิญญาณในเรื่องราวของนักการเมืองก่อนเลือกตั้ง
คือมันเป็นเรื่องจริงนะคือเมื่อหลายปีที่แล้วอ่ะเป็นแบบยี่สิบกว่าปีที่ก่อนอ่ะ
ครับ
ยี่สิบสามสิบปีที่แล้วมันก็มีลูกศิษย์หลวงปู่คนหนึ่งเป็นผู้หญิง
อือฮึ
เขาไปลงสมัครเลือกตั้งเป็นสส
ครับ
ก็เป็นไอ้ญาติกันอ่ะกับผมเนี่ยนะแล้วเขาก็ไปลงสมัครพรรคเลือกตั้งพรรคหนึ่งพรรคเก่าแก่
อืม ครับ ครับ
แล้วหลวงปู่ท่านบอกไว้ก่อนแล้วนะว่าท่านบอกว่าเฮ้ยอาชีพตั้งเยอะตั้งแยะ
อืม
ทำไมไม่ไปเป็น
อืม
ไออาชีพนักการเมืองเนี่ยมันหาดีได้ยากนะ
อืม
คือคนดีมีน้อยมาก
ครับ
คือถ้าเปรียบไปก็คือท่านบอกว่าคือบางทีคนที่ดีแล้วเป็นคนที่ดีอะไรก็ตามก่อนหน้านั้น
อืม
แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ยเงินก็ดีอำนาจก็ดีมันทำให้เปลี่ยน
อืม
โอกาสที่สามารถเขาเรียกว่าอันหอมหวานน่ะมันเข้ามาต่างๆนานามันก็ทำให้ตัวเองเขาเรียกว่าเออมันเปลี่ยนไป
อืม เปลี่ยนไป มันด้วยความโลภด้วยไหมพี่
มัน มันคือทีแรกมันอาจจะไม่มีไงทีแรกมันจะเป็นอุดมการณ์มันก็เหมือนพวกล้มล้าง
อืม อืม อืม
เมื่อก่อนการปกครองอ่ะมันก็มาที่แรกอุดมการณ์เพื่อประเทศแต่พออยู่ๆไปอ่ะอำนาจเงินทองอะไรต่างๆมันก็ทำให้เปลี่ยน
อืม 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 อืม
สุดท้ายก็ไปทะเลาะกันเองแล้วก็จุดจบกันต่างๆนานาไม่ดี
อืม อืม
เอาง่ายๆว่าผมไม่ไม่ไม่ได้มาเขาเรียกว่าอะไรโฆษณาชวนเชื่ออะไร
ครับ อืม
แต่ว่ามันมีคนเข้ามาถามเราเยอะไงว่าพี่ครับรับเงิน
ครับ ผิดไหม
รับเงินซื้อเสียงผิดไหม
อืมอืม
สมัยก่อนเนี่ยหลวงปู่พูดคือมันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ครับ
หลวงปู่บอกเลยรับไปเลย
ฮะ
ท่านบอกรับสิเขาเขาให้เราอ่ะเราขอหรือเปล่า
ก็ไม่ได้เขามาเคาะประตูบ้าน
เออเขามาให้เอง
เออเราอยู่บ้านนะ
เราเขาเราไม่ได้ขอเขาเขามาให้เอง
ครับ ครับ
ในเมื่อมามาให้เองแล้วเราไม่เลือกมันก็สิทธิ์ของเราเพราะเราไม่ได้ไปรับปากว่ามึงมาให้เอง
อ๋อ
นึกออกป่ะ
เราอยู่ในบ้านเฉย
เพราะท่านบอกว่าเขาให้อ่ะ
ๆเออ
เอาเองก็รับไปดิเองจะเอาไปใช้จ่ายจะไปทำบุญไปอะไรจะแบ่งไปทำบุญก็แล้วแต่
อ๋อ
เพราะเขาให้เองแต่ถ้าเองเลือกเขาไปเมื่อไหร่อ่ะก็เท่ากับเองร่วมกับเขาให้เขาไปโกงบ้านโกงเมืองนะ
แล้วติดบาป
ก็เป็นบาปดิ
อ้าว
เอาไม่งั้นถ้าเราไม่เลือกมันแล้วใครจะให้มันเข้าไปโกงได้
อืมอืมอืมเออ ก็จริงนะ
ท่านถึงบอกรับไปเลย
คือจะมีมีกี่คนก็ว่ากันไปก็แต่เขาแจกอ่ะ
เออ มึงให้อ่ะ
ก็รับไปสิ
ไม่ได้ขออ่ะเขาบอกเอาเขาผิดดิเพราะว่ารับเงินเขาแล้วมันไม่เลือกมีศีลข้อไหนอ่ะ
อ่า เออ
คนอย่างนี้เวลาเขาแจกเงินอ่ะ
ครับ
มันก็เหมือนกันไหมเขาแจกเงิน
อืม
เราไม่ได้ขอให้ก็รับ
เขาเสน่หา
เออก็ใช่โดยเสน่หานี่ผิดอะไรอ่ะมันมีกฎหมายข้อไหนว่าให้ก็มันแถมเพิ่มผิดกฎหมายด้วยที่มันสิ่งที่มันทำอยู่อ่ะ
โอ้ โอ้อ่ะถ้ารับไปแล้วอ่ะสบายใจ แต่ถ้าไปเลือกแล้วเนี่ย
ใช่ เท่ากับเราให้ท้ายมันให้มันเข้าเออเพราะว่าพวกพวกนี้มันจ่ายตังค์แล้วมันก็ต้องไปโกยเอาตอนที่มันเป็น
สนับสนุน
มันมีอำนาจมันก็ต้องไปโกยเอาตอนนั้น
เออ
เท่ากับว่าเราก็ไปร่วมกันด้วย
ครับ
ก็รับมาเถอะ
รับได้
โอ้ยสบายมาก
ไม่แต่แต่อันนี้ผมไม่รู้จะพูดได้หรือเปล่านะแต่ว่าก็พูดไปแหละ
พูดไปเถอะ
เขาออกข่าว
ว่า
พวกอะไรอะที่ตรวจสอบอะเขาบอกว่าไม่มีไม่ไม่ไม่มีการทุจริตในการที่ไปแจกเงินเลย
เหรอไม่เจอเลย
ก็งง
ไม่สงสัยเอาคนน่าจะเป็นคนเป็นต้อกระจกมองไม่เห็น ต้อลมต้อกระจก
เขาอาจไม่มีก็ได้นะพี่เบน
อืมผมไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อหรอก
ผมก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
<laughs> คือ
แต่มันก็ต้องสร้างภาพไงให้มันดูรู้สึกน่าเชื่อถือ
อืม อืม
ไม่งั้นจะมีไว้ทำไมอ่ะพวกคนตรวจสอบก็ต้องบอกมันไม่มี
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มันไม่มีใครมาทำให้เห็นตรงหน้าไงก็จริงไหมล่ะเขาก็ไม่ผิดนี่
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อเขาไม่เห็น
เขาไม่เห็นเขาหันหลังอยู่ไง
แล้วถ้าเขามาล่ะถ้าเขามาแบบแบบมาเดินดูก็เขาก็ไม่เห็นอะไรเงี้ย
อืมก็เรื่องของมันอะเอาเป็นว่าเรารับแล้ว
เออ แล้วจบ
แต่เราไม่ไปเลือก
ก็จบเลย
ใช่
เอาเงินไปใช้
เพราะถ้าเรามาพูดเรื่องพรรคเรื่องอะไรกันนะทะเลาะกันตายโหงเอาวันนี้เราแค่เอาแค่แบบว่าอันไหนที่เราทำได้อันไหนที่แบบว่านั่นแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะ
อืม ครับ อ๋อ
ส่วนจะเลือกพรรคไหนผมบอกเลยว่ามัน เป็นนักการเมืองอ่ะหลวงปู่บอกว่าที่จะดีที่สะอาดอ่ะน้อย
อืม อืม อืมก็ก็ก็ลองดู
คือที่ดีคำว่าดีอย่างนักการเมืองที่ดีท่านก็จะบอกว่าดีของนักการเมืองคือดีกว่าไอ้คนอื่นไง
อ๋อ
ไม่ใช่ว่ามันดีแบบบริสุทธิ์เพราะคนที่ดีแบบบริสุทธิ์เลยมันไม่มีใครอยากมาเป็นนักการเมืองหรอก
ครับ อืม
เต็มที่ก็คือแบบเออเหมือนแบบว่าแต่งตั้ง
เขาก็ไปใช้ชีวิตสบายดีกว่า อืม
ให้คือโดยได้รับการแต่งตั้งอย่างนายกรักษาการนายกอะไรพวกนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าแบบว่าจำเป็นต้องตั้งใจกระโจนลงมาแล้วเนี่ยมันน้อย
ครับ อืมอืม อืม อืม อืม
คืออาจจะมีดี
ครับ
แต่ก็คือมันไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
อ่าโอเคเนี่ยทีนี้เอาเอาหลายคนถามว่าแล้วแล้วแล้วหน่วยงานอันเนี้ย เขาจะบาปด้วยไหม
หมายถึงโกหกอ่ะ
ก็ก็เขาบอกไม่มี
เอาก็เขาบอกว่าเขาเขาก็ไม่ได้โกหกก็มันไม่มีใครมาทำให้เขาเห็นน่ะแล้วเขาผิดอะไรอ่ะถ้าเขาเห็นตรงหน้าเขาก็เออนี่ไงเขาก็จับไอ้พวกนี้ใครจะมาทำให้เห็นน่ะ
อ๋อ เออเออเออ
เหมือนใครเขามาขายยาเสพติดมีใครมายืนยืนขายกลางสี่แยกมั้ง
ไม่มี
เออมันก็เหมือนกันน่ะ
เอาทางงานเขาไม่ผิดนะ
เออเขาก็ไม่ผิดเราก็ไม่ผิดเหมือนกันเพราะเราก็ไม่เลือก
อ่า อ่าเราไม่เลือก
เออ
นะฮะอ่ามีคนบอกว่าเออโล่งใจแสดงว่ารับมาแล้วหรือเปล่า
สองพันห้าหวานเจี๊ยบก็บอก
โอ้ยสองพันห้านะ
ไม่ต้องไปทุกข์โอ้โหอยู่ๆเอาเงินมาให้ถึงบ้าน
เออ ก็รับสิ
ทำไมจะไม่รับละพอคุณเอ้ย
รับมาแล้วครับหัวห้าร้อย
ไม่ต้องไปเลือก
เอาไปซื้อเปียกแมวเรียบร้อยเอาไปซื้ออาหารแมวแล้วเอาเอาเออเอาดื่มกระท่อมผิดศีลข้อห้าไหมครับ
ดื่มกระท่อมคือไอ้พวกกระท่อมที่เคี้ยวใบแล้วมันมันไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ มันเป็นสมุนไพรไหมพี่
ใช่มันก็เป็นพืชอย่างหนึ่งอะแต่ถ้าแบบเอาไปผสมอย่างอื่นนู่นนี่นั่นแล้วให้เป็นยาเสพติดแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่ละมันเป็นยาเสพติด
อืมอืม ครับ อืมอืม นะครับ
แต่จริงๆแล้วคือหลวงปู่จะบอกเลยว่าไอ้คนที่ไปไปเลือกตอนนั้นนะลูกศิษย์หลวงปู่คนนี้ไปเลือกไปลงสมัครเลือกตั้งท่านบอกเนี่ยสมัยนั้นนะปีสามกว่าเอาเงินสองล้านท่านบอกเอาเงินมาขอเงินพ่อเนี่ย
โอ้ อืม
พ่อตัวเองอะสองล้านเพื่อที่จะเอาไปใช้จ่ายในตอนเลือกตั้งมันต้องมีป้ายเป้ยอะไรพวกนี้
อืม อืมอืม
หลวงปู่บอกเอาเงินสองล้านนี่ไปตำละลาย ในแม่น้ำอ่ะมันเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่ะท่านบอกมันไม่มีประโยชน์เลยแต่ท่านบอกว่าพอเอาเข้าไปแล้วกลับไปพวกนี้ก็คือ
ครับ
พอมีอำนาจมันก็เปลี่ยนหมด
อืม
แล้วแทนที่จะใช้ชีวิตอย่างคนปกติมันก็ไม่ได้แล้วพอมีอำนาจปุ๊บเหมือนจะเข้าขึ้นเครื่องบินอย่างเงี้ย
อืมอืม อืมอืม
จะเข้าต้องมาทาง วี ไอพี
อ่าอ่าอ่าทุกอย่างเปลี่ยนไปหมด
อะไรเงี้ยคือแบบ เปลี่ยนไปหมด
อืม
คือผมเลยบอกว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าถ้ามีลูกมีหลานให้บอกนะอาชีพอะไรให้เป็นไปได้แต่อย่าไปเป็นนักการเมือง
โอ้โหหลวงปู่บอกไว้เลย
ใช่ท่านบอกว่าอะไรที่มันว่าสกปรกอ่ะมือไปเลอะขี้ยังล้างออก
อืม
แต่อาชีพนักการเมืองที่ทำให้สิ่งสกปรกมันล้างอะไรไม่ออกหรอกเพราะมันจะติดยันลูกยันหลานเราหมดเพราะมันเป็นเงินจากแผ่นดินไง
เหรอ เดี๋ยวนะไม่ได้ไม่ได้ติดแค่ตัวเขาคนเดียว
เงินของแผ่นดิน ไปถึงลูกถึงหลานหมด
โอ้โห
กรรมมันเป็นเผ่าพันธุ์
แก้ได้ไหมพี่
มันจะแก้ไงเงินบาปเงินบาปเงินแผ่นดินน่ะแล้วนักการเมืองที่ชั่วๆเนี่ยสุดท้ายมันไม่มีจุดจบดีนะ
อืม
สังเกตดีๆบางคนก็ไม่มีแผ่นดินจะอยู่ก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนต้องหลบหลบซ่อนๆบางคนก็ติดคุกติดตาราง
อืม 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 แล้วบาปเหรอพี่ สมมุติว่าสมมติว่าพวกเนี้ยตายไปแล้วเนี่ย
ไอ้นี่คือโอ้ยมันต้องรับอยู่แล้วหลวงปู่บอกกันในพวกนี้คือรับกรรมไม่พอก็คือต้องไปใช้หนี้แผ่นดินอีกคือกรรมก็ส่วนกรรมหนี้ก็ส่วนหนี้คือไปใช้กรรมอาจจะตกนรกอะไรเรียบร้อยเสร็จก็ต้องมานั่งแบกแผ่นดินไปอีก
โอ้โห
ใช้หนี้คือมีหนี้กรรมด้วยแล้วก็คือทั้งทั้งหนี้และทั้งกรรมอะทั้งสองอย่างเลยมัน
อ๋อ อืมอืม
ท่านบอกโหมันไม่มันแสนสาหัสอะถ้า
มันไม่สนุกแน่นอน
เออมันไม่สนุกหรอกการที่มาเป็นนักการเมืองผมยังบอกลูกแบบเต้าเลยว่าถ้าไปเป็นข้าราชการเนี่ย
อืม
ก็เหมือนกันนะคือเรารู้ว่าเขาจะต้องโกงนั่นนี่แล้วเราแบบไปเอื้อเฟื้อเขาอ่ะ
อืม อืม
คือมันก็ลำบากไงแต่ก็ต้องหาทางที่ที่จะเรียกว่าชิ่งตัวเองหรือเลี่ยงกรรมเอาเหล่านั้นอ่ะ
อืม อืม
บางทีถ้าจำเป็นต้องรับมาก็ต้องอย่าเอาไปใช้
อ่า
สมมุติอะข้าราชการบางคนอะหัวมันไปหางมันไม่รับเงี้ยไอหางนี่อยู่ไม่ได้ละ
ครับ อืม อืม
เห็นไหมเหมือนบิ๊กตำรวจไหมลูกน้องลูกน้องโดนบีบหมด
อืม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 
บางทีเอามาปุ๊บหลวงปู่บอกก็เอาไปทำบุญให้หมด
โอเค
อย่าเอาเงินบาปตรงนั้นมาใช้บาทหนึ่งสลึงหนึ่งลูกเต้ารับกรรมหมดเลย
โอเค อันนี้
อย่าไปใช้
ในมุมถ้าเขาไม่รู้เหรอพี่เบน
ฮะ
ถ้าเขาไม่รู้เหรอว่าอันนี้เป็นเงินบาปหรือเปล่าหรือว่าอะไร
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าล่ะ มันเป็นไปไม่ได้มึงเป็นข้าราชการมึงต้องรู้อยู่แล้วว่าเงินที่มันไม่ได้มาจากเงินเดือนมึงอะ
อืม อืม อืมอืม
นั่น เหมือนกันหลวงปู่ท่านเขาบอกเนี่ยเขาก็จะท่านบอกเออเองเองมีสติสัมปชัญญะรู้ดีก็แยกแยะเอาอันไหนถ้าอันไหนที่เรารู้อยู่แล้วว่าไอเนี้ยสมมุติเอาง่ายๆอ่ะถ้าสมมติเขาให้แบบปีใหม่ตรุษจีนอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อืม
รับไปไม่เป็นไรถ้าสมมุติแบบเขาให้เป็นสินน้ำใจ
อืม
ไม่เป็นไรแต่ถ้าไอคนที่ให้เนี่ยแม่ง ค้ายา
โอ้โห
เป็นเจ้าของบ่อนนั่นนี่แล้วให้แล้วเราไปรับอ่ะเท่ากับเราเอาเงินของไอ้คนพวกนี้มาแต่ถ้าคนนี้เป็นเจ้าของวัสดุก่อสร้างอ่ะ
อืม อืม เรียบร้อย
ให้ปีใหม่
ทำด้วยความสุจริต
ใช่คือเป็นข้าราชการมึงต้องรู้อยู่แล้วคนนี้ทำอะไร
อืม
นี่ผมไม่ได้ผมพูดลมพูดแบบกว้างๆนะข้าราชการไม่ได้เจาะจง
ไม่ได้เจาะจงนะ อืม
เพราะทุกๆอาชีพมันมีทั้งคนดีและไม่ดีแหละ
ครับ แล้วทีนี้ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะ ก็เคยรับมาแล้ว แล้วก็ไปเลือกเขาด้วยอ่ะ ทีเนี้ยพอติดกรรมเสร็จปุ๊บแล้ว
ก็แก้มันซะตอนนี้ไง
ยังไง
ก็ไม่ต้องเลือกมันไง แล้วอันไหนที่เราดูว่าพรรคนี้มันทำเพื่อประเทศประเทศชาติหรือเรามองแล้วอะ
อืม
ว่าเขามีผลงานหรือเขาเคยทำอะไรมาที่เราโดนใจเราก็เลือกเขาไปโดยที่ไม่ต้องไปรับเงินใครเราตัดสินใจเอง
อืม อืมอืมอืมอ่าโอเค
แต่อย่ามาบอกนะพรรคนู่นพรรคนี่ไงทะเลาะกันตายหาชกกันตายเยอะแยะญาติพี่น้องตีกันตายไม่ได้ไม่ได้
นะครับ คุย คุยเรื่องการเมืองไม่ได้นะไม่ได้นะฮะ
ความเชื่อการเมืองอะไรพวกนี้ตีกันตาย
ครับ
ไม่ได้อย่าไปนี่เลย
นะเราก็
เพราะสุดท้ายพอทะเลาะกันไปไอ้นักการเมืองอ่ะที่เราเห็นว่ามันไม่ถูกกันอ่ะข้างหลังมันก็จับมือกัน
ไปกอดคอกัน
มันพร้อมที่จะผสมพันธุ์เปลี่ยนข้างได้ตลอดเวลาไม่เห็นเหรอ
<laughs> ไปกินข้าวกัน
ไอ้ใครไอ้คนนั้นไปโดนเอาขี้ปลาอยู่เนี่ยที่บอกว่าถ้าเขาจับมือกันเมื่อไหร่เดี๋ยวผมยอมไปเนี่ยสุดท้ายก็โดนขี้ปลาจริงๆ
อ่า อ่า เรียบร้อย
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 นักการเมืองบางทีที่เราเห็นเนี่ยเขาพร้อมที่จะพลิกคือมือบางอย่างเขาคุยกันแล้วด้วย
อืม อืม
ว่าเออถึงเวลานั้นเขาก็พร้อมที่จะ
อ๋อเหรอ
เปลี่ยน
โอ้โหเอาดีน่ากลัวเหมือนกันนะ
ใช่
น่ากลัวเหมือนกันนะ
สุดท้ายไอ้คนที่ไม่มองหน้ากันแล้วทะเลาะกันไปแล้วคือตัวเราญาติพี่น้องเราแต่นักการเมืองอ้าวทำไมมันไปกอดคอกันแล้ววะ
อื ม ใช่คือผมว่า
อย่าทะเลาะกันเรื่องความเชื่อเรื่องการเมืองเลยมันไม่ได้มันไม่มีประโยชน์
ใช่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  หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ก็ก็ไม่ต้องคุยกัน
ประเทศชาติมันไม่ได้เจริญเพราะนักการเมืองอ่ะเพราะถ้าเจริญมันเจริญไปนานแล้วล่ะ
อืม ครับ
ไม่รู้ตั้งกี่ยุคแล้วเห็นมีแต่ประเทศมีแต่หนี้ไม่เห็นกี่รัฐบาล
เออ
ก็กู้ตลอดอ่ะ
เออ
แล้วคนที่แบกรับหนี้ก็ใคร
ก็พวกเรานี่แหละอืม
ประชาชนนั่นแหละ
เพราะฉะนั้นก็
เลือกเอาเองอะวิจารณญาณเอาเองนะ
อืมอืมเอ่อเนี่ยพี่พี่พี่เอ่อโรซ่าล่าสุดมีปัญหากันในครอบครัว
นั่นเนี่ยอย่าอย่าไปทะเลาะกันเลยจริงๆนะถ้าถามผมมันคือมันความเชื่อเหมือนเด็กอะรุ่นเนี้ยมันชอบพรรคอันเนี้ย
เนี่ย อืม
พรรคส้มอะ
อืม
ไอเด็กเนี่ยชอบพรรคส้ม
อืม
ไอพ่อนี่ก็อีกฝ่ายอนุรักษ์นิยม
อืม
อย่างผมเนี่ยดีนะลูกผมแม่งแบบไม่ค่อยอะไร
อืม
ไม่งั้นทะเลาะกันตาย
อืม
คือบางทีก็ต้องปล่อยมันอะคือช่วงชีวิตให้มันค่อยๆคิดไปเองแล้วเจอเลยแล้วก็ค่อยคิดๆไป
อืมอืมอืม ความคิดใครความคิดมัน
ใช่เออมันไม่สามารถไปล้างสมองให้ใครเชื่อเหมือนกันได้หรอก
อืมอืม
แล้วไปตัดสินอะไรได้เพราะบางอันอะในไม่ดีมันก็มีดีนะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคใช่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 ถูก
นึกออกผมพูดนึกออกป่ะ นี่ผมพูดรวมๆนะในไม่ดีที่เรามองมันไม่ดีแต่มันก็มีดี
อืมอืม อืม อืม
แต่บางอันที่เรามองดีมันก็มีไม่ดีแฝงอยู่
ใช่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกแต่ถ้าแบบ ถ้ามันเฮี้ยแล้วมันทำงานให้ทำได้อะโอเคอะคือมันเหียกเหียกแต่มันคือมันไม่ร้อยมันไม่ได้ร้อยแต่มันคือแบบเหียกที่มันพอที่จะทำงานได้
อืม อืมอืม อืม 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 อืม
ก็เราก็เลือกอันนั้นแหละ
อืม
คือถ้าอันไหนที่มันทำเพื่อประเทศบ้านบ้านเมืองได้ก็โอเคอะ
ก็ อืมก็
ไปแบบเหียกๆอะ
แล้วแต่แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคน
ใช่ต้องคิดเอาเองครับ
นะฮะมีคนส่งมาบอกว่าเอ่อผมรับแต่ไม่เลือกครับผมไม่ว่าง
ใช่
อืม
เฮ้ย
นะฮะ
มันก็ทำให้เสียเสียคะแนนดิเราก็เลือกเลือกอันไหนไปก็ได้
อ่า
เลือกที่มันเราเราคือเรียกว่าไงรู้รู้ว่ามันไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็เลือกไป นึกออกไหมไอ้อันไหนขำๆไปอะไรเงี้ย
กรรมไม่สำเร็จ
เออ
อ่านะฮะเอ่อแถวเนี่ยพี่จิมมี่ฟลอยด์บอกว่าแถวบ้านผมเนี่ยเขาซื้อเสียงหมดทั้งอำเภอเลยครับทำไมคนเห็นทำไมผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็น
ไม่รู้น่ะ
อื
สงสัยต้องไป
งานยุ่ง
ตัดแว่นต้องไปตัดแว่น
ผมว่างานยุ่งแล้วต้องตัดแว่นด้วย
สายตาสั้น
นะฮะ
ก็ประมาณนี้วันนี้เราก็อยากจะแบบให้คนน่ะรู้ถึงแบบเฮ้ยการเรื่องการเมืองอะอย่าไปทะเลาะกัน
ครับ
และไม่ว่าในในในชั่วมันก็มีดีในดีมันก็มีชั่ว
อืม ถูก
ไม่ว่าอะไรอ่ะผมพูดรวมๆนะผมเจาะมากไม่ได้หรอกจริงๆอะหลวงปู่พูดลึกแต่ผมไม่กล้าพูด
อืม อืม
มันออกสื่อ
มันออกสื่อด้วยแล้วก็คือถ้าพี่เบนพูดไปผมก็ว่าวันจันทร์หน้าเราไม่ได้เจอกันแน่นอน
สื่อ นะ ไม่ได้ไม่ได้ น่าจะโดนปิด
อ่าหรือว่างานงานคุยขังใต้แสงดาวเราก็น่าจะไม่ได้จัด
น่าจะ คนคนจัดไปอยู่คุกไปนอนอยู่สังเตแล้ว นอนมุ้งใส่บัว
แต่เราสัญญาว่าเราจะไม่ไปสองคน
เออใช่ใช่พาคนอื่นไปด้วยใช่
เราจะพาพวกนี้ไปด้วยกันหมดเลยเดี๋ยวกล้องช่วยแพนไปเห็นหน้าทุกคนเลยนะฮะเนี่ยจะได้ไปด้วยกันจะได้ไม่เหงา
เออ
เนี่ย พี่เบนวันนี้เห็นบอกว่ามีโฟนอิน
มีโฟนอิน ใช่ก็คือเป็นคนที่เขามีประสบการณ์
ครับ
ที่เคยมาบวช
หมายหมายความว่าพี่เบนบวชให้เหรอหรือไง
คือ ผมมาขอให้ผมบวชแล้วผมถึงได้รู้ว่าเอาเขามีประสบการณ์เขาเจอนั่นเจอนี่
อืม ครับ
เราก็เลยเออเอาคนเนี้ยที่จากชีวิตที่เขาแบบ ว่างว่างงาน
อืมอืม
แล้วพอเจอผมแล้วก็ก็เริ่มไปปฏิบัติ
ครับ
แล้วเขาก็ไปสอบข้าราชการบรรจุได้
อ่า อ่า
แล้วก็มีเรื่องแปลกๆอะไรที่เขาเจอนะเดี๋ยววันนี้ให้เขาเล่าดีกว่า
เดี๋ยวโทรหาเขาแต่ว่าวันนี้
ใช่
วันนี้คนที่มาหาพี่เบนสามารถเล่าได้ไหมพิสดารดีจังเลยอ่ะ
ใคร
อัศจรรย์จังเลยอ่ะ
อันไหน
ที่บอกว่าอยู่ๆเสียงอะไรดังขึ้นมา
อ๋ออ๋ออันนั้นอันนั้นเดี๋ยวเราค่อยๆ
เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยๆนี่
ค่อยๆเล่ากันไปนะ
ใช่
นะฮะ